กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมนะเกมใหม่ store ไทยล่าสุดมาแล้วนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมอะไรสไตล์เอ่อ store ไทยอย่างมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Saints Row Cabal PUBG Free Fire อาร์ วี แบบชั่นทุกวัน Honkai Star Rail Genshin Impact รายเดือนเกมต่างๆมีเยอะแยะมากมายไปดูที่เว็บไซต์หลักเราได้นะอ่ามีทั้ง ยู ไอ ดี นะฮะเติมเซิร์ฟเวอร์แล้วก็มีเยอะแยะมากมาย ฝากด้วยสำหรับ Crystal of Atlan นะตู้ collab นะของ One Punch Man มาแล้วนะฮะใครจะเติมมารับเติมได้บู๊ระห่ำสนุกสนานมากเกมนี้นะยิ่งเติมยิ่งถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะฮะ Facebook ไลน์ตามนี้นะฮะทักมาที่เพจลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม รุยนะฮะ เป็นเกม idle ที่ เดินได้ด้วยนะครับผม เดินหา quest นะฮะแล้วก็จะมีเก็บเวล adventure นะฮะ อ้าว เดินไปหาใครอะ <laughs> เดินเข้านี่ครับประตู adventure นะครับผม อันนี้จะเป็นบ้านเมืองของเรานะครับผม นี่ก็จะเป็นหนึ่งขีดหนึ่งแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็กด จึกเข้าไปนะฮะ น้ำยา อ่าหลอดมานานะฮะก็หลอดแดง ก็จะเข้าสู่โหมดผจญภัยนะฮะ ใครไม่อยากอ่าไม่อยากพลาดเกมดีๆนะฮะเกมใหม่ๆเรื่อยๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะมีช่องเรามีแต่เกมเนาะ เออ โผล่ store นู้น store นี้เปลี่ยนชื่อ นู่นชื่อนี้อะไรมาเรื่อยๆเราจัดให้อยู่แล้วนะ ไปก่อนนะผม วันที่ยี่สิบแปดก็น่าจะมีเกมใหญ่มาด้วยนะครับ น่าจะมานะ หวังว่าคงไม่เดือนหน้าเพราะว่าเขาบอกมิถุนายนนะยี่สิบแปด ชื่อเกมอ่าอะไร Of Silver นะจำไม่ได้แล้ว อ่าล็อบบี้ครับผมกลับไป อ่า กดตรงนี้นะฮะ เรามาตีบวกอาวุธนะฮะนี่ครับท่านพุทธ เผาอะไรนะขนแคะนะฮะ มหาเทพคนแคะ อ่าตีบวกอาวุธตามที่ เอ็น พี ซี สาวสวยแนะนำนะฮะก็โค้ดออกไป กลับไปเราจะรู้แล้วว่า มีผจญภัยตีบวกตรงนี้นะฮะ กระเป๋านะครับผม ก็ไปที่กระเป๋าแล้วก็ complete นี่อาวุธก็จะเปลี่ยน ตามที่เราถือนะครับผม เสื้อ อ่านะแต่งเสื้อแต่งตัวได้ครับผม อุปกรณ์จะเปลี่ยนตามตัวเรานะฮะ ก็แจกเพื่อนนะฮะมาด้วยก็เหมือนสัตว์เลี้ยงนะ มาช่วยตีประมาณนั้น ในทีมนะครับผม อเวกได้ครับเนี่ยทำตาม quest แนะนำนะ ใครชอบแนวนี้ก็ มันละ ระบบนี้ ไม่จำเจของใครเลยเฮ้ยเอาเวฟเป็นสองดาวเปลี่ยนเปลี่ยนรูปร่างได้ครับผม เออเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ ก็จำรูปร่างแทบไม่ได้ทีเดียวเชียวนะ ได้ skill มาอีกก็ใส่เข้าไปนะผม เกมแนะนำ อย่างถูกต้องเลย อ่า เราก็จะแรงขึ้นครับผม นี่ไป adventure ตรงนี้ได้ครับกดไปเลยไม่ต้องวิ่งนะ นี่ auto เลยสตาร์ท ง่ายๆฮะ ไม่มีอะไรง่ายกว่านี้นี่นี่นี่ผู้ <laughs> เพื่อนเราครับผม มันช่วยตีหรือช่วยกวักมือเรียกครับเนี่ยอ๋อช่วยตีฮะเอาใบไม้ตี อ่านึกว่าช่วย <laughs> นึกว่ากวักมือเรียกให้เรารีบผ่านด่านไวๆนะฮะ ก็เป็นเก็บเวล idle ที่แปลกๆดีนะ ก็ไม่ใช่ ย่อยนะ เออเอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวก็จะมีอ่า challenge เนาะ โหมดหาของ กีวอไม่รู้นะต้องดูก่อนนะ นี่ฮะวิ่ง auto เลยคูณหนึ่งคูณสองแล้วแต่เรานะอันนี้ยังไม่ได้นะ อันนี้คูณหนึ่งอยู่นะผม ฉากโอเคสีสันสดใสนะ แต่ไอผสมเนี่ยผสมตัว ตัวเพื่อนเนี่ยน่าน่าน่าสนใจนะ พอผสมแล้วมัน มันเปลี่ยนรูปร่างด้วยไง เนี่ยไปก่อนฮะบวกจน จนสุดเลยครับจนกว่าเขาจะแนะนำไปทำอย่างอื่นนะ มันช่วยตีนะมันไม่ได้ช่วย วิ่งกวักมือนะปล่อยถ้าไม่ตายครับเป็น เป็นลมพายุได้ด้วยเห็นไหม เนี่ยมันจะมีใบไม้อยู่ตามตัวมันนะฮะ โอเคอันนี้เล่นง่ายอยู่ อัพกระจายแน่นอนนะ มันไม่สอน <laughs> มันไม่สอนให้เรากลับเราก็ไม่กลับเนี่ยยิงยาวนะเอาให้จบหนึ่งขีดสิบไปเลย ไม่ผ่านค่อยไปอัพก็ได้นะครับ เออนี่ยังผ่านอยู่ คล้ายๆเกมเกาหลีที่จะเข้าไทยนะเร็วๆนี้ จิ้มไปลูกโอ้โหปีกม่วงสวยจัดนะ ผมชอบนะแต่ก่อนผมทำสีมอเตอร์ไซค์สีชมอันนี้แหละม่วงสะท้อนแสงนะ สุดยอด ได้มาอีกแล้วสัตว์ auto เหมือนเดิมครับผมไปเอาให้ครบนะ มีอีโวสัตว์รวมร่างสัตว์ด้วยนะอาจจะแบบสามสามเปลี่ยนเป็นตัวอื่นอะไรเงี้ย ก็ค่อยๆเล่นไปนะน่าสนใจอยู่ ไม่เหมือนใคร Idle ไม่เหมือนใครไม่ได้เก็บเวลตาม quest ด้วย พอ quest สั่งให้ทำนู่นทำนี่อันนี้มันวิ่งเป็นด่านเป็นด่านเลยนะแล้วก็อัพ นี่ท่าไม่ตายของเรา สัตว์ก็มีท่าไม่ตายของมันด้วยนะ นี่อีโวดาบตีบวกได้ด้วยผมเอาแล้วครับแนะนำแล้วนะ character นะฟรีนะ attack นี่ไง เออมาตีข้างนอกนะถึงเวลาเอาได้สามแสนนะ mission daily ครับผมนี่มีของหมด ซองจดหมายเนี่ยแจก น้ำยาขวดใหญ่นะครับ แนวแนวนี้น่าจะดูโฆษณานะผมต้องดู ถ้าไม่ดูก็ มันจะไม่ได้อะไรเนาะ <laughs> เออผูกบัญชีได้ครับ setting นู่นนี่นั่นได้นะจะตั้งเท่าไหร่ยังไง อ่ามาลองเล่นดูนะฮะ นี่จะมีนู่นนี่นี่นะฮะ เลวงเลเวลนี่ได้ก็ อัพของไปนะผม รับของไปแล้วก็อันนี้ก็ รับของไปนะฮะก็รับเป็นสีเขียว present นะฮะ มี quest daily สัปดาห์นะฮะรายรายเดือน ใช่ไหม <laughs> ขี้เกียจแปลนี่เติมครั้งแรกนะฮะได้ของเพียบ clan rank guild มีไหมนี่ครับกิลอยู่นี่นะฮะ โหมด challenge อะไรมีไหมโอ้มีครับผมนี่ ยังไม่ถึงนะโอ้เยอะมากต้องเลเวลโอ้โห สามร้อยเลยนะ อย่าให้รอช้าไปต่อครับผม โอ้โหสิบห้าด่านครับ มันใช่ไหมเนี่ย ทำไมผมอยู่หนึ่งขีดสามอยู่เลยนะ ตะกี้กดไปอย่างอย่างไวเลย ตะกี้ผมก็เล่นหลายด่านอยู่นะ หรือว่ามันมีด่านย่อยด่านแยกนะฮะ เออไม่แน่นะฮะไปก่อน ก็สวยดีภาพสวย สีสันเอาเรื่องนะฮะ โย่เลยสวยงาม สตาร์ทไปนะฮะ เนี่ย อ๋อมันหนึ่งขีดสี่แต่มันยาวนะครับผม ไอเราก็นึกว่าไปหลายด่านแล้วนะ อย่าไปถึงไหนนะครับเกมแนวนี้อย่าใจร้อนนะฮะถ้าจะเล่นก็ store ไทยด้วยก็เติมได้นะครับใจเย็นๆไปเรื่อยๆ เก็บวงเก็บเวลนะฮะ หาสัตว์มาเปลี่ยนนะฮะ หรือไม่ก็เขาอาจจะให้เราเพิ่มนะฮะประมาณนั้น ก็ประมาณนี้แหละครับ store ไทยของเรา ก็ได้มีเกมเล่นบ้างเนาะ ตอนนี้ก็คั่วอีเทเลีย restart มันๆอยู่นะผม จัดยาวๆนะฮะ นี่ฮะไปต่อ เดี๋ยวคงมีเปลี่ยนฉากมาถ้าจบด่านสองนะก็ลองดูนะครับผมเนาะ ฉากนี้ก็สวยดี ก็ประมาณนี้ฮะรูปแบบการเล่นมี ครบทุกอย่างเนี่ยลองดู ก็โอเคอยู่นะ ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่ ฉากแนวนอนโอเคมากนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม